อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอด
จากแนวคิดพื้นฐานที่ว่าคนพิการไม่มี มีแต่ปัญหาสภาพแวดล้อมที่พิการ จึงเป็นที่มาของโครงการส่งเสริมการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส เพื่อเป้าหมายในการรวมพลังทุกภาคส่วน ให้ร่วมกันปรับปรุงและพัฒนา ตึกอาคาร สิ่งปลูกสร้าง และสถานที่ต่างๆ ไม่ให้เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการเข้าถึงได้ และใช้ประโยชน์ได้ของคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการ และมนุษย์ล้อ หรือคนที่ใช้รถเข็น โดยมี สิบ จังหวัดนำร่อง เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล ซึ่งหนึ่งในนั้นคือจังหวัดหนองคาย เมืองพญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ในแถบภาคอีสานตอนบนครับ หลังจากที่เครือข่ายมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์ได้ลงพื้นที่สำรวจความพร้อมทางด้านการออกแบบ และจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ก็พบว่ายังมีอีกหลายจุดที่ต้องปรับปรุงและพัฒนาทางด้านอารยสถาปัตย์โดยเฉพาะที่วัดโพชัย พระอารามหลวง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย ที่ยังเป็นโครงสร้างแบบโบราณ มีแต่บันไดที่สูงชันและอันตรายทำให้ผู้สูงอายุผู้พิการและคนที่ใช้รถเข็นต้องประสบกับปัญหาความยากลำบากในการขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระไสยที่ด้านบนพระอุโบสถทางรายการกฤษนะทัวร์ยกล้อจึงได้กราบเรียนไปยังท่านเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายให้ช่วยเร่งดำเนินการแก้ปัญหาโดยการติดตั้งลิฟต์สำหรับอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ไม่สะดวกในการเดินขึ้นลงบันไดก็จะได้ใช้บริการลิฟต์ขึ้นไปถึงด้านบนพระอุโบสถเพื่อจะได้กราบขอพรหลวงพ่อพระไสยได้โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ
นี่เลยครับผมไปที่ไหนก็จะพกติดตัวไปตลอด Double A Care แอลกอฮอล์ฉีดพ่นฆ่าเชื้อนี่ลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แหมมั่นใจอุ่นใจไว้ก่อน อย่างวันนี้มาที่หนองคายมาไหว้หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยก็ต้องมีครับไม่ประมาทปลอดภัยกว่านะครับ และจุดที่จะมีการติดตั้งลิฟต์อารยสถาปัตย์เพื่อจะให้ญาติโยมผู้สูงวัยก็ดีผู้ใช้วีลแชร์ทุกรูปแบบเลยนะครับได้ขึ้นไปถึงด้านในพระอุโบสถคือตรงนี้นะครับท่านเจ้าอาวาสครับนี่โยธาธิการจังหวัดท่านผู้ว่าก็มอบหมายมาให้ออกแบบอย่างดีที่สุดเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นหน้าตาของแผ่นดินเลย
ทางวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงก็ยินดีให้ความสะดวก กับพุทธศาสนิกชนที่มากราบนมัสการกราบไหว้หลวงพ่อพระไสยก็จะเชื่อมโยงคนไทยหรือว่าชาวโลกที่มานมัสการหลวงพ่อพระไสยให้ความสะดวกและก็ทุกๆคนที่มาอย่างสะดวกสบาย
เคยรับปากกับท่านแล้วว่าโครงการ ห้า ปีของวัดโพชัยเนี้ยที่สำคัญที่สุดก็คือให้ความสำคัญเกี่ยวกับผู้พิการวัดโพชัยและกับพระอุโบสถหลังนี้จะทำให้เสมือนหนึ่งเป็นปกติของคนทั่วไปทำแน่นอนตามที่รับปากทุกประการ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนโดยเฉพาะการประชุมพบปะคนเยอะๆนะครับก็ต้องอย่ามองข้ามความปลอดภัยนะครับนี่แล้วก็ Double A Care ก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นสเปรย์พ่นทำความสะอาดกระทัดรัดเนี่ยเหมือนปากกาเนี่ยพกใส่กระเป๋าใส่กางเกงใส่กระเป๋าเสื้อที่สำคัญปลอดภัยในยุค New Normal ครับ
เรื่องวัดโพชัยนะครับก็กราบเรียนว่าครั้งแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านก็พยายามจะผลักดันให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ที่วัดโพชัยเพราะท่านก็ทราบอยู่แล้วหลวงพ่อพระไสยเนี่ยทุกท่านก็อยากไปขึ้นไปกราบนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับสิ่งไหนที่ท่านเห็นพบหรือมันยังไม่ดีเท่าที่ควรก็แจ้งมาทางพัฒนาสังคมเนี่ยหรือท่านโยธาก็จะช่วยกันและสิ่งหนึ่งสิ่งใดทางจังหวัดจะผลักดันให้ท่านได้นะท่านยังเข้าไปถึงก็จะพยายามผลักดันให้เข้าถึงทุกที่ในจังหวัดหนองคาย
ในส่วนของลิฟต์โดยสารสำหรับอำนวยความสะดวกผู้พิการเป็นระบบลิฟต์อยู่สองชุดเป็นพื้นลานชั้นล่างขึ้นถึงชานพระอุโบสถนะครับแล้วก็จากชานพระอุโบสถก็ยกตัวขึ้นสู่ประตูอุโบสถอีกทีหนึ่งนะครับในสภาพสถานที่ก่อสร้างจริงขณะนี้ก็ไม่มีอะไรติดขัดสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ประมาณสิ้นปีคงได้ดำเนินการแล้วเสร็จครับ
ต้องขอบคุณนะครับว่าจริงแล้วความหวังของพวกเราก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านผู้บริหารของจังหวัดนี้ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในหกเดือนมีแบบแล้วแล้วอีกสามเดือนจะเป็นจริงแล้วตอนนี้มันก็อาจจะมีนิดหน่อยอาจจะเป็นการต้องคุยกันเรื่องรายละเอียดเช่นความกว้างความยาวของตัวลิฟต์เนี่ยแล้วก็ไอ้พวกกันตกอะไรต่างๆให้เกิดความปลอดภัยรวมถึงการเชื่อมต่ออย่างเป็นระบบจากที่จอดรถมาถึงตรงนี้ขึ้นไปถึงไหว้พระเนี่ยนะครับเราเราครอบคลุมหรือยังส่วนใหญ่เราจะไปไปพลาดในเรื่องของการเชื่อมต่องั้นก็ยินดีเดี๋ยวจะขออนุญาตร่วมกับทางโยธาธิการจังหวัดนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันสร้างธรรมและพัฒนาอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ใช้รถเข็นเพื่อให้ทุกท่านไปสะดวกมาสะดวกและปลอดภัยที่วัดโพชัยหรือวัดหลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายครับ
จังหวัดหนองคายเดินหน้าสู่เมืองอารยสถาปัตย์ต้อนรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้